ผมกฤษณา มีความศรัทธา ทั่วแดน ช่วยกันผนึก เป็นปึกแผ่น ขอเพียงแฟน เป็นเพื่อน มีเพียงความดี เมื่อ ตรีจิต ที่ท่าน มาติด กันตรึม
ทำไมดูลิเกเหมือนลูกหนี้ธกสเถอะ ทำไมนั่งข้ามกูข้ามมึงขนาด
คนไหน แฟนผมคนไหนมองไปทำไมถึงไม่เห็นหน้า หรือแฟนผมไม่มาใช่ไหมน้องมา ลองไงต่อวะเราได้แค่นี้
ไม่เห็น มอง หายไปเถอะ โอ้ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับขอบคุณด้อมโนออนด้วยนะครับที่มีรางวัลน้ำใจมอบให้
ครับขอบคุณนะครับผมไม่ต้องการได้นะครับผมจ้างไอ้บุญเชิดมาคล้องมันก็หายไปไหน
นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากนะ
แม่งชื่อมันไปครบได้มันอะบุญเชิด
ครับ ขอบคุณมากนะที่ มีรางวัลมอบให้
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับรางวัลนี้ก็งวดชนงวดนะครับผม
ยังไงอ่ะ
ขอบคุณครับสำหรับรางวัลนะครับ
ครับ งวดหน้าอย่าลืมนะครับ
ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตามพระเอกกฤษฎาบารมีนะครับ
เชื่อไหมว่าตอนแรกมาไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้
เป็นไงเติ้ลตื่นตาตื่นใจไหม
จำได้ไหมตอนช่วงโควิดระบาด
เป็นยังไงหนู
ตอนที่โควิดระบาดผมเชื่อเลยว่าคนแถวนี้ยังไงโควิดก็ไม่ค่อยเป็นกัน
เอ้าทำไมหนูลูก
โควิดเข้าไม่ค่อยถึง
เอา
เพราะว่าก่อนจะถึงโควิดต้องหลงก่อน 3-4 รอบ
โอ้ยไม่ใช่หรอก
ขนาดกูเปิด GPS มากูยังหลงเลยคิดดู
โอ้ยนายเอ้ยไปเชื่อ GPS พี่น้องชาวไม่ต้องกลัวดอกชาวสูงเนินเขาไม่เป็นโควิด
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าคนเราจะกินเหล้าพยายามกินเหล้ากันเยอะๆกินเหล้าแล้วเชื้อแอลกอฮอล์มาจะขาดเชื้อโควิด
จริงเหรอ
แม่ผมไม่กินมา3 ปีแล้วไม่ติดโควิดเลยนะ
อ้าวแล้วเป็นไรอ่ะ
ติดเหล้าครับผม แม่งแพงกว่าโควิดอีก
แต่
ทีแรกก็เดินดีๆนะไปฉีดวัคซีนไข้ไงทุกวันเดินขาควายอยู่
ไม่ใช่ไข้ มันไข้อะนะ
มันจะฉีดยังไง
แล้วคนโคราชก็ไม่เหมือนคน ที่บ้านฉัน
เป็นไงนาย
ทุกอย่างไม่ว่าจะอาหารการกินการพูดการจาวัฒนธรรมแตกต่างกันมากๆ
แตกต่างยังไง บอกมาด้วยนายเติ้ล หนึ่งเลย
รู้อย่างน้อยเนี่ย